บทที่ 95 แม่น้ำและทะเลสาบ ที่เรากำลังจะไปที่นั่นหรือ หลังอาหารกลางวันหลังจากที่วังซีอานทำสิ่งที่ชายวัยกลางคนเซียวหยูถามหยวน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 เซียนลูกเล่นสองลูกเล่นถามเขา ตอนนี้สองคนหรือมากกว่านั้นหรือ เฮ้ เมื่อวังซีอานกำลังจะพาพวกเขาไปที่เซียงอหยางรีสอร์ทเพื่อเล่นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทันที ซี่เก่า วังซีอานหยิบโทรศัพท์มือถือออกแล้วดูโทรศัพท์ใบหน้าของเขาแปลกใจเล็กน้อยภายใต้สถานการณ์ปกติเชอ LAO ไม่ค่อยเรียกเขาว่าเชอจิงติดต่อเขา เฮ้เชอ LAO วังซีอานเรียกโทรศัพท์และถามด้วยความสับสน น้องชายคนเล็กของวังซีอานยุ่งอยู่เหรอ เสียงของเชอ LAO มาจากโทรศัพท์ เอาละเชอ LAO มีปัญหาอะไรเหรอ วังซีอานถามอย่างสงสัย มีบางสิ่งที่ฉันอยากคุยกับพี่ชายของวังเซียนเซียวฉินลาวก็อยู่ที่นี่ฉันไม่รู้ว่ามีอะไรว่างในตอนบ่าย วังซีอานลังเลและพยักหน้า เอาละฉันจะไปแล้ว ฉันส่งที่อยู่ไปยังน้องชายคนเล็กหรือฉันจะไปรับคุณ ฉันจะไปด้วยตัวเองเชอ LAO คุณส่งที่อยู่มาให้ฉัน โอเคแล้วเราจะพบคุณเร็วๆนี้ วังเซียนพยักหน้าวางสายโทรศัพท์ดูที่เสี่ยวหยูและพวกเขาสามคนยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้ เสี่ยวหยูฉันไม่สามารถไปกับคุณในตอนบ่ายมีบางสิ่ง มันเพิ่งเกิดขึ้นมันไม่สะดวกสำหรับผู้หญิงสามคนของเราที่จะตามคุณไปกับเด็กชายตัวใหญ่เฮและเราเพิ่งเดินไปรอบๆโรงเรียน เซียวหยูพูดด้วยรอยยิ้มที่วังซีอาน คุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณเล่นพี่ชายของฉันมีอะไรบางอย่าง วังเซียนตบหัวของเธอแล้วเดินตามพวกเขาไปที่โรงเรียน ไปที่ด้านหลังของหอพักขี่รถจักรหนักของเขาและมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งที่เชอลาโอฟามอบให้เขา ว้าวเซียวหยูน้องชายของคุณที่ขี่หัวรถจักรหนักๆหล่อมากคุณพูดว่าถ้าฉันมีโอกาสหลังจากลดน้ำหนัก ซู่เชียนมองดูวังเซียนกลับด้วยความงี่เง่าเธอมองดูตัวเองที่มันเยิ้มและค่อนข้างไม่พอใจ เอ๊ะพี่ชายของฉันดูเหมือนจะมีแฟน แต่ซูเชียนถ้าคุณลดน้ำหนักมันต้องเป็นความงามที่ยิ่งใหญ่ เซียวหยูพูดด้วยรอยยิ้ม คุณดีมาก หยวนหยวนหยวนมองดูวังซีอานผู้ซึ่งกำลังจากไปและเซียวหยูอยู่ข้างๆเขาและพูดด้วยความขอบคุณ ฉันกำลังคิดที่จะปล่อยให้พี่ชายพาเราไปเล่น แต่เขามีบางอย่างที่ต้องไปเราไปช้อปปิ้งเราต้องซื้อของใช้ประจำวันที่จำเป็นและเราต้องจัดการหอพักของเรา จุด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  ที่อยู่ที่ซือลาวให้แก่เขานั้นไม่ใช่รีสอร์ทซีหยาง แต่เป็นอีกที่หนึ่ง บริเวณบ้านพักริมทะเลที่เรียกว่าแคงจูลินีวน เมื่อฉันมาที่แคงจูลินีวนวังซีอานโทรออกและในไม่ช้าเชอจิงก็รีบไป พี่ชายเสียนอซีอานคุณอยู่ที่นี่ปู่ของฉันและฉินลาวกำลังรอคุณอยู่ ฉันไม่รู้ว่าศึกเชอ LAO และคินเรียกฉันว่ามีบางอย่างหรือไม่ วังซีอานถามด้วยความสงสัยต่อเชอจิง น่าจะพูดถึงแม่น้ำและทะเลสาบบ้าง เชอจิงลังเลและพูดว่า สิงเจียงฮู วังซีอานพยักหน้าช้าในปัจจุบันสังคมสมัยใหม่มีวองวนสองระบบนิเวศหนึ่งคือสังคมและอีกอันคือแม่น้ำและทะเลสาบ แม่น้ำและทะเลสาบที่เรียกว่าเป็นคนที่มีพลังอันทรงพลัง ตามด้วยเชอจิงไปยังพื้นที่วิลล่าล้อมรอบด้วยป่าไผ่มีสะพานที่เงียบสงบบนถนนมันดูเต็มไปด้วยความคิดเชิงศิลปะ เข้าสู่ลานบ้านจากประตูไม้มีบ้านย้อนยุคบางหลัง แต่พวกเขาหรูหรามาก มีบ่อน้ำเล็กๆในลานซึ่งบางแห่งเป็นปลาสวยงาม มีต้นวิลโลว์อยู่ทางด้านซ้ายและฉินลาวและซือลาวกำลังนั่งดื่มชาอยู่ ที่วังเซียนเซียวมาที่นี่แล้ว ฉินลาวซื่อผู้เฒ่าเห็นเขามาหัวเราะและพูดสวัสดี คิน LAO เชอรอมานานแล้ว วังซีอานยิ้มแล้วเดินไปนั่งข้างๆเขาเชอจิงเทชาหนึ่งถ้วยให้เขา ฉันไม่ได้มานานแล้ว ฉินลาวยิ้มและส่ายหัว วันนี้ฉันมาหาพี่ชายเสียนอเซียวแล้วมีเรื่องที่จะพูดถึง ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร วังซีอานนั่งจิบชาแล้วถาม สำหรับฉัน เชอ LAO นั่งตัวตรงและใบหน้าของเขาดูสง่างามเล็กน้อย ในแม่น้ำและทะเลสาบใน2 วันที่ผ่านมาแม่น้ำและทะเลสาบได้ท่วมและครอบครัวที่ซ่อนอยู่และนิกายต่างๆปรากฏตัวอาจปั่นป่วนต่อไป โอ้ วังซีอานเผยสีของความอยากรู้ ครอบครัวที่ซ่อนอยู่ ศิลปะการต่อสู้ที่ซ่อนอยู่ ใช่ครอบครัวแรกของเจียงฉีงอแต่งงานแล้วและถูกซ่อนไว้เป็นเวลา 20 ปีเมื่อวานนี้กลุ่มจูราสสิกของเมืองหลวงในมณฑลก็เริ่มรับสมัครสาวกในทันทีทันใดทั้งสองนิกายในภาคเหนือมีการสู้รบที่ดุเดือดเพราะสมบัติการเพาะปลูก สาวกของวิสุทธิชนเริ่มรับสมัครเด็กๆเชอ LAO พูดกับเขาช้าๆ ครอบครัวหรือไม่นิกายต่างๆคัดเลือกสาวก ใบหน้าของวังซีอานแสดงการทำสมาธิ ทำไมครอบครัวที่ซ่อนอยู่เหล่านี้และศิลปะการต่อสู้จึงเริ่มทำการสรรหาเด็กๆ เพราะคุณกำลังเตรียมพร้อมสำหรับทรัพยากร เชอ LAO ขมวดคิ้วและพูดว่า การขาดทรัพยากรการเพาะปลูกในปัจจุบันและที่ทันสมัยแม้หายากครอบครัวที่ซ่อนเร้นเลท อานี้ต้องการผู้คนจำนวนมากในการค้นหาทรัพยากรและเพื่อจัดการกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อดำเนินการกลั่น สัตว์อื่นๆ วังเซียนยี่คิ้วเลือกและเลือก ใช่พี่น้องวังเซียนเซียวมีบางสิ่งที่คุณอาจไม่รู้ในโลกนี้มีคนที่มีพลังมากกว่าเราและมีสิ่งมีชีวิตอื่นอีกมากมาย อย่าพูดถึงทะเลลึกลับนอกจากนี้ยังมีสิ่งแปลกประหลาดมากมายในภูเขาและแม่น้ำสัตว์ประหลาดทะเลที่ไหลเวียนอยู่ในทะเลสาบต่างๆและบางสิ่งในภูเขาที่เรียกว่าสัตว์ประหลาดต่างก็ประหลาด เท่าที่เราอยู่ในเจียงเฉิงมีทะเลสาบเจียงไห่พี่น้องแวงเซียนเซียวควรรู้ตำนานสัตว์ประหลาดทะเลเจียงไห่เล็ก วังซีอานได้ยินคำพูดของเชอ LAO พยักหน้าเล็กน้อยเจียงไห่เลคเป็นทะเลสาบที่เชื่อมต่อกับทะเลทะเลสาบมีขนาดใหญ่มากความลึกของน้ำคือ 17 หรือ 8 เมตร มีสิ่งต่างๆที่ไหลเวียนอยู่ในทะเลและเขาเคยได้ยินมันบนอินเทอร์เน็ตแต่เขาไม่สนใจ ตำนานของสัตว์ประหลาดของสัตว์ทะเลได้รับการหมุนเวียนอยู่เสมอบางแห่งไม่ไร้มูล แต่มีสัตว์ประหลาดจริงๆทุกวันนี้มีการฝึกฝนและจำเป็นต้องเปิดถนนสายใหม่บางคนเพิ่งจับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างมีนัยสำคัญ ตอนนี้นิกายทุกชนิดเกิดมาเพื่อแย่งชิงทรัพยากรแล้วมีฝนตกในแม่น้ำและทะเลสาบบางส่วนในเวลานั้นอาจมีครอบครัวศิลปะการต่อสู้โบราณซ่อนอยู่ แต่อาจมีเป็นศิลปะการต่อสู้โบราณ วังซีอานฟังเงียบๆกับฉินลาวและเชอ LAO และเขาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเพาะปลูกของครอบครัวโลก ในโลกปัจจุบันไม่เพียงมีการดำรงอยู่ของวูโบราณเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเทคนิคของโยคะโบราณนินจอสือเลือดของตะวันตกและเทคนิคการทำให้เป็นสัตว์ แต่ในความเป็นจริงวิธีการเพาะปลูกทั้งหมดแยกกันไม่ออกในระยะต่อมาทิศทางการเพาะปลูกจะเหมือนกัน ไม่เพียงแค่ฝึกฝนการเพาะปลูกเท่านั้น แต่ยังมีเกร็ดความรู้มากมายเกี่ยวกับแม่น้ำและทะเลสาบวิญญาณบนภูเขาและสิ่งที่คล้ายกัน มันน่าสนใจจริงใจจริงสัตว์ทะเลหรือไม่ในปัจจุบันความเร็วในการฝึกฝนของฉันช้ามากบางทีคุณอาจกลืนสัตว์ทะเลบางตัวหรือยอมรับสัตว์ทะเลบางตัวและสร้างวังมังกรทะเลได้โดยเร็วที่สุด วังซีอานคิดในใจของเขาเขาไม่ได้สนใจอะไรมากเกี่ยวกับอุบัติเหตุของครอบครัวที่ซ่อนเร้นเขาเชื่อในความแข็งแกร่งของเขาเอง และโครงสำหรับตั้งสิ่งของที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ตอนที่ 96 เต่า วันนี้ทหารผ่านศึกฉินลาวเชอเรียกให้เขาพูดคุยและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีปัญหา พวกเขาหวังว่าวังซีอานจะสามารถรวมตัวกับพวกเขาและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเจียงฉีงอ หลังจากที่วังเซียนได้รับความคิดของพวกเขาเขาลังเลและตกลง ด้วยพันธมิตรเก่าของราชวงศ์ฉินเจียเซโว่วังซีอานไม่ได้มองที่จุดแข็งของพวกเขาและรู้สึกว่าฉินลาวและซือลาวยังคงค่อนข้างดีพวกเขาสามารถหาเพื่อนได้ มิฉะนั้นด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาและพลังของประตูมังกรไม่จำเป็นต้องสร้างพันธมิตรกับพวกเขา หลังจากออกจากเชอลาโอกินไปแล้ว8 โมงเย็นแล้ววังซีอานลังเลและมุ่งหน้าไปที่ชายทะเล ฉันไม่ได้ไป2-3 วันฉันไม่ทราบวิธีการจัดตั้งด่าน เมื่อฉันมาถึงชายหาดวังซีอานถอดเสื้อผ้าของเธอแล้วเดินออกจากร่างกายเธอไป10 เมตร ชน วังซีอานกลายเป็นมังกรที่มีความยาว5 เมตร 5 องค์ประกอบของมังกร5สีรูปร่างของวังซีอานเคลื่อนไปยังเกาะในทะเลด้วยความเร็วที่น่ากลัว งานควบคุมน้ำ5สายในเวลาเพียง1 นาทีมายังเกาะ5 กิโลเมตร มีเรืออยู่ไม่กี่ลำ วังซีอานเห็นเรือบางลำจอดอยู่รอบเกาะเกาะสว่างไสวและมีร่างบางส่วนปรากฏอยู่ หัวใจของเขาขยับและมองไม่เห็นลองเวครอบคลุมมัน ในไม่ช้าร่างเหล่านั้นก็บินไปที่ชายหาด ราชามังกร ราชามังกร ซาตานและสาวกของเขารวมทั้งมังกรทั้งหมดวิ่งเข้ามาโค้งคำนับกษัตริย์แห่งท้องทะเล ศิลปะการต่อสู้ระดับ 6D มีถึง6ระดับในช่วงเวลาสั้นๆ ดวงตาของวังซีอานกวาดไปที่มังกรที่อยู่ข้างหลังเขาและดวงตาของเขามองไปที่มารและศิษย์ของเขา มารมีมาแต่กำเนิดแล้วและลูกศิษย์ของเขาถึงระดับ8แล้ว การก่อสร้างประตูมังกรเป็นอย่างไร วังซีอานมองไปที่เกาะแล้วถาม ราชามังกรถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วประมาณ1 เดือนหรือมากกว่านั้นกล้องของเราจะถูกสร้างขึ้นและจะเป็นโลกแห่งเมกะทอ แสงจ้าที่ไร้เวทมนต์กล่าวไว้ โอเคฝึก วังซีอานพยักหน้าแล้วหันร่างของเขาแล้วแอบลงไปในทะเล ขอแสดงความยินดีกับราชามังกร กลุ่มมังกรกำลังส่ายและตะโกนพร้อมกัน วังซีอานถล่มและมาถึงด้านข้างของโสเพณี โสเพณีเปิดเปลือกหอยอย่างช้าๆเผยให้เห็นรูปร่างของร่างมนุษย์ที่อยู่ภายในและตะโกนราชามังกร วังซีอานพยักหน้าและกลืนลงไปในทะเล ทะเลตื้นเกินไปมีปลาน้อยเกินไป หลังจากกลืนปลาฉลามตัวเล็กๆวังซีอานก็ถอนหายใจด้วย ตอนนี้เขาอยู่ห่างจากผืนแผ่นดินประมาณ 80 กิโลเมตรแต่ความลึกของน้ำอยู่ทอ ตีนี่เพียง 18 เมตรเท่านั้นไม่ใช่ปลา เมื่อเปรียบเทียบกับความลึกไม่กี่กิโลเมตรทะเลโบไฮนั้นตื้นและตื้นเกินไป ต้องการอัปเกรดระดับพื้นที่ทะเลนี้มันเป็นเรื่องยากที่จะตอบสนอง ถ้าคุณอัปเกรดระดับมันเป็นการดีที่สุดที่จะมองหาสัตว์น้ำระดับสูงที่มีระดับสูง อัญประกาศคู่ วังซีอานคิดในใจของเขาและทันใดนั้นก็มีสถานที่ในใจของเขา เจียงไห่หู เจียงไห่เล็กมีตำนานสัตว์ประหลาดทะเลขนาดใหญ่เมื่อ4 ปีที่แล้วบางคนเห็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ในทะเลที่เจียงไห่ฮู มันมีลำตัววงรีขนาดใหญ่บางคนถ่ายรูปและแผ่วเบาสามารถเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กว่าเรือโผล่ขึ้นมา แต่เนื่องจากระยะทางบางคนบอกว่านี่ไม่ใช่สัตว์ทะเล แต่เป็นเงา คนอื่นเชื่อว่าชีวิตทางทะเลเช่นฉลามขนาดใหญ่บนพื้นทะเลควรว่ายน้ำเข้าทะเลสาบเจียงไห่ ข้อโต้แย้งทุกประเภทแตกต่างกันต่อมานักวิจัยบางคนยังค้นหาทะเลสาบเจียงไห่ทั้งหมดแต่พวกเขาไม่พบสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ในที่สุดมันก็หายไป อย่างไรก็ตามเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ทะเลในทะเลสาบเจียงไห่ยังไม่จบและบางคนก็พบสัตว์ทะเลเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานที่แท้จริงไม่มีใครเคยเห็นใบหน้าของสัตว์ทะเล วันนี้ฉันได้ยินมาว่าเชอ LAO พูดคุยเกี่ยวกับสัตว์ทะเลในทะเลสาบเจียงไห่ดังนั้นอาจมีสัตว์ทะเลที่แข็งแกร่งอยู่ที่นั่น ในใจกลางของหัวใจของวังซีอานตามความประทับใจเขาว่ายเข้าหาทะเลสาบเจียงไห่อย่างรวดเร็ว ทะเลสาบเจียงไห่เชื่อมต่อกับทะเลโบไฮแต่มันถูกเรียกว่าทะเลสาบเจียงไห่เพราะมันแทรกซึมเข้าไปด้านใน ทะเลสาบเจียงไห่อยู่ห่างออกไปประมาณ 20 กิโลเมตร ผ่านทางเข้าที่ยาวกว่า 100 เมตรและกว้าง 40 เมตร วังซีอานเข้าสู่ทะเลสาบเจียงไห่ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าทะเลสาบเจียงไห่จะลึกกว่าทะเลโบไฮและจริงๆแล้วถึงประมาณ 20 เมตร วังซีอานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยทะเลสาบในทะเลสาบเจียงไห่เป็นโคลนเล็กน้อยเขาส่ายร่างกายและเดินตรงเข้าไป มีมังกรจำนวนมากที่จำเป็นสำหรับการเพาะปลูกในขณะนี้ปลาธรรมดาให้แอโรบิกคอน้อยเกินไปหากคุณมีตู้ปลาระดับสูงคุณสามารถฝึกฝนได้เร็วขึ้น ในใจกลางของหัวใจของวังซีอานเขาแกว่งหางของเขาและว่ายเข้าหาตำแหน่งกลาง ระยะทาง 20 กิโลเมตรนั้นไม่ใหญ่มากสำหรับวังซีอานเขาว่ายไปที่กึ่งกลางและมองไปรอบๆ มีสิ่งมีชีวิตในตู้ปลาน้อยมากและดูเหมือนผิดปกติเล็กน้อยในทะเลสาบขนาดใหญ่แห่งนี้ ดวงตาของวังซีอานยิงแสงสีทองและมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง เขาว่ายรอบและค้นหารอบๆและไม่พบร่องรอยใดๆ เอ๊ะทำไมคุณไม่ ถ้ามันเป็นออนไลน์สัตว์ประหลาดในทะเลมีขนาดอย่างน้อย 10 เมตรและไม่ควรพบ วังซีอานขมวดคิ้วเล็กน้อยและเขาแกว่งหางไปมาอย่างช้าๆ คำราม วังเซียนทอดตัวอยู่ในแม่น้ำและทะเลสาบวังเซียนอแสดงให้เห็นถึงแรงผลักดันทั้งหมดของเขาและมังกรอยู่บนแม่น้ำและทะเลสาบ วังซีอานในวันนี้ลองเว่ยครอบคลุมรัศมีประมาณ 2 กิโลเมตรและสิ่งมีชีวิตในตู้ปลาทุกตัวสั่นและกลัวที่จะเคลื่อนไหว น้ำทะเลในทะเลสาบเจียงไห่กำลังเดือดไม่มีลมและคลื่น คำราม วังซีอานแหวกว่ายไปอีกตำแหน่งหนึ่งกรนอีกครั้งและเสียงนกหวีดมังกรแผ่กระจายไปทั่วแม่น้ำ โอ้ ในขณะนี้วังเซียนก็รู้สึกว่ามีการเคลื่อนไหวในตำแหน่งที่อยู่ข้างหลังเขา เขาหันร่างของเขาและจ้องมองที่ด้านล่างของทะเลสาบทันที แน่นอนมีสัตว์ทะเล วังซีอานมองดูสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆ ดูเหมือนว่าจะนอนใต้ดินและร่างกายทั้งหมดได้ตกลงไปในโคลน มันลอยอย่างช้าๆและดินบนร่างกายค่อยๆตกลงมา เปลือกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาและเปลือกหอยนั้นแหลมคมเหมือนกองเล็กๆ ใหญ่เกินไปใหญ่เกินไป เปลือกหอยขนาดใหญ่อย่างน้อย10 เมตรกะโหลกศีรษะค่อยๆยื่นออกมาจากเปลือกหอย หัวของมันเป็นสีดำมีตาแหลมดำในตาเผยให้เห็นแสงในน้ำในตอนกลางคืน เฮ้ คุณเป็นใคร มันเปิดปากของเขาและคำรามเผยให้เห็นฟันของเขาดวงตาเย็นของเขาจ้องมองที่วังซีอานทำให้เสียง มีปัญญา วังซีอานรู้สึกประหลาดใจที่ได้ยินเต่าตัวใหญ่ตัวนี้เหมือนเต่าจระเข้ เต่า ระดับ10 ก๊าซมังกรที่สกัดได้ 123,272 เต่าวิญญาณ10ระดับเทียบเท่ากับต้นแบบของอาณาจักรโดยกำเนิด วังซีอานประหลาดใจและจ้องมองเต่า จบตอนที่ 95-96